สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันเดินอยู่ท่ามกลางเมืองกัญชาในม่านหมอก Cannabis Way ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ โรงเรือนที่นี่นะคะใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ เฉพาะโรงเรือนนี้ปลูกกัญชง สองหมื่นห้าพัน ต้นท่านผู้ชมคะจากธุรกิจพลังงานทดแทนนะคะปลูกพืชพลังงานมาผลิตเอทานอลเพื่อไปผสมกับน้ำมันเบนซินเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะบริษัทเอทานอลเอเนจีจำกัดมหาชนเขาเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจค่ะจากพลังงานทดแทนแล้วก็มาปลูกกัญชากัญชงซึ่งเป็นพืชที่มีศักยภาพในอนาคต มาคุยกับผู้บริหารของ อี อี นะคะคุณวรศักดิ์ค่ะคุณวรศักดิ์คะจากธุรกิจพลังงานทดแทนทำไมมาสู่กัญชงกัญชานี่ล่ะคะ
เอ็ม อี เราทำพลังงานทดแทน พลังงานสะอาดอิทานอลนะครับ แต่ต่อมาทางทางคณะกรรมการเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าสถานการณ์นี้มันเปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่ายังคงลงทุนในธุรกิจอิทานอลเนี่ยก็อาจจะเกิดการขาดทุนได้ในอนาคต จะไม่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับผู้ถือหุ้นได้นะครับ
ค่ะ
ประกอบกับภาครัฐเนี่ยเริ่มเปิดเสรีในเรื่องของกัญชง เราก็เลยมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นรายแรก ๆ ในตลาด พืชตระกูลกัญชงเนี่ยมีการนำไปใช้ประโยชน์เยอะแยะเต็มไปหมดตั้งแต่
ค่ะ
อาหารตั้งแต่เครื่องสำอางนะครับรวมไปถึงเส้นใยนะครับงั้นเราก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสให้เราเข้ามาเป็นเจ้าแรก
ค่ะ
ๆ เรามองว่าใน ห้า ปีเนี่ยตลาดของกัญชงนี่น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี
ครับในประเทศไทย
คือแค่ตลาดในประเทศไทยเท่านั้นยังไม่รวมการส่งออกต่างประเทศ
ใช่ครับ ต่างประเทศใช้กันมานานแล้ว เราประเมินกันว่าของต่างประเทศเนี่ยขนาดของตลาดน่าจะอยู่ปีหนึ่งประมาณ สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้ สามหมื่นล้านเหรียญสหรัฐแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย อี อี มองเห็นแล้วว่าธุรกิจกัญชากัญชงเนี่ยมีศักยภาพการเติบโตมากกว่าที่จะทำพลังงานเอทานอล
ใช่ครับ
ขายธุรกิจเอทานอลมาเป็นกัญชากัญชงเนี่ยค่ะขายกี่เปอร์เซ็นต์
ปัจจุบันเราจำหน่ายการลงทุนในเรื่องพลังงานออกไปจนหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
shift ธุรกิจ shift นโยบาย shift กลยุทธ์ จากการเป็นผู้ผลิตพลังงาน สู่การเป็นผู้ประกอบอุตสาหกรรมกัญชงอย่างเต็มรูปแบบครับ
เปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจ เลิกเรื่องของพลังงานทดแทนมาสู่ธุรกิจกัญชากัญชง
ใช่ครับ ปัจจุบันอย่างที่เนี้ยเราต้องนำเข้าเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีสาร ซี บี ดี สูง
อย่างกัญชงหนึ่งต้นอย่างเงี้ยนะคะอะไรบ้างที่ขายได้แล้วปีหนึ่งปลูกได้กี่ขอบคะ
กัญชงเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ทั้งลำต้นนะครับ หลักๆเราปลูกเพื่อเอาช่อดอก
ค่ะ
ช่อดอกเนี่ยส่งโรงสกัดเพื่อไปสกัดสาร ซี บี ดี นะครับส่วนอื่นใบใช้บริโภคไม่ว่าจะเป็นการบด อบแห้งทำเป็นใบชาหรือทำเป็นเครื่องดื่มลำต้นก็คือเอาลำต้นไปใส่เป็นน้ำซุปน้ำชาบูรากเอาไปทำเครื่องดื่มได้เหมือนกันเราปลูก สองหมื่นห้าพัน ต้นนะฮะปีหนึ่งเราปลูกได้สี่ครอบ
ค่ะ ก็หนึ่งแสนต้น
ครับหนึ่งต้นเนี่ยเราจะได้ช่อดอกประมาณสองร้อยกรัมความสวยงามของธุรกิจนี้ก็คือเมื่อเราปลูกกัญชงแล้วเนี่ยเรามีผู้รับซื้อช่อดอกทั้งหมดแล้ว
อี อี เนี่ยมั่นใจกระโดดลงมาธุรกิจนี้เต็มตัว เลิกพลังงานทดแทนมาสู่กัญชากัญชง แล้วลูกค้าอยู่ที่ไหน
เรามีพันธมิตรที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันไว้ที่จะรับซื้อผลผลิตทั้งหมดเป็นตั้งแต่กระบวนการในการขอใบอนุญาตในการที่ได้ใบอนุญาตจากภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลที่จะต้องให้กับภาครัฐก็คือเมื่อคุณปลูกแล้วเนี่ยผลผลิตไปที่ไหน
มีตลาดที่รับซื้อแน่นอนแล้ว
ใช่ครับ
ลูกค้าหลักของ อี อี คือใครคะ
ของเราก็คือ เจ เอส พี Pharmacy นะครับก็เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเรื่องอาหารเสริมเรื่องยา
ท่านผู้ชมสังเกตว่าที่เราอยู่กันนี้เนี่ยจะเป็นโรงเรือน เป็น กรีนเฮาส์ นะคะ เรียกว่าอากาศเนี่ยจะอบแล้วก็ร้อน กัญชงชอบความร้อนเหรอคะ
อุณหภูมิจะต้องเหมาะสมนะครับถามว่าร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับกัญชงไม่ทำให้ตายฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยสาร ที เอช ซี มันจะสูงซึ่งสาร ที เอช ซี เนี่ยเป็นสารที่เราไม่ต้องการและเดิมเนี่ยถ้ามีสาร
ค่ะ
ที เอช ซี สูงเนี่ยจัดว่าเป็นยาเสพติด
เราต้องการสารตัวไหนคะ
ซี บี ดี ครับ
ซี บี ดี
พืชตระกูลกัญชงกัญชาจะมีสารหลักๆอยู่สองตัวคือ ที เอช ซี กับ ซี บี ดี สาร ที เอช ซี เนี่ยเป็นสารที่มีผลต่อประสาทที่ทำให้อาจจะมีภาพหลอน
ค่ะ
นะฮะหรืออาจทำให้ติดแต่ทางการแพทย์ก็ต้องใช้นะฮะเพราะสารตัวนี้ไปรักษาโรคพวกพาร์กินสันหรือเป็นยาแก้ปวดเป็นน้ำมันกัญชานะครับแต่ที่เราปลูกที่เนี่ยเรามุ่งจะได้สาร
ค่ะ
ซี บี ดี
สาร ซี บี ดี นี่ทำอะไรได้บ้างคะ
สาร ซี บี ดี นี่เป็นสารที่มีคุณสมบัติหนึ่งทำให้ไม่เครียดทำให้สบายทำให้นอนหลับลึกนะครับแล้วก็สาร ซี บี ดี นี่เป็นสารที่มีผลรักษาอาการอักเสบสาร ซี บี ดี มีการเอาไปใช้เป็นอาหารเสริม
ค่ะ
นะครับมีการเอาไปใช้ในเครื่องสำอาง
อย่างกัญชงแบบนี้เนี่ย หน้าตาแบบนี้ อายุเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
อันนี้ประมาณยี่สิบวันครับ
โอ้โห ก็ยี่สิบวันก็โตแล้ว แล้ว
ครับ
ขอบหนึ่งที่เก็บเกี่ยวได้ ได้ช่อดอกเนี่ย อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสามเดือนครับ
เป็นพืชอายุสั้นแบบนี้เนี่ย ก็แสดงว่าโอกาสในการทำรายได้เข้าบริษัทของตัว อี อี เองเนี่ย ก็จะเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับปีหนึ่งเนี่ยเรา plan ว่าเราจะปลูกสี่ crop พอ crop นี้เริ่มโตเราก็เริ่มลงเมล็ดของ crop ถัดไป
ในแต่ละขอบเนี่ย อี อี จะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่
ต้นหนึ่งเนี่ยเราจะได้ช่อดอกมาประมาณสองร้อยกรัมกิโลหนึ่งเราจะได้ราคาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอันนี้คือขั้นต่ำ
ค่ะ
ถามว่าราคานี้กำหนดจากอะไรราคากำหนดจากปริมาณสาร ซี บี ดี นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยคือเราคำนวณที่สาร ซี บี ดี สิบสองเปอร์เซ็นต์
คาดว่าปี ห หกห้า คือปีนี้เนี่ยจะมีรายได้จากธุรกิจกัญชากัญชงนี้เท่าไหร่คะ
เราตั้งเป้าว่าจะทำกำไรให้ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านครับ
คือกำไรสุทธิ
ครับ
เป้าหมายสูงมากเลย
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยอย่างสมมุติกุ้งเองอยากจะปลูกบ้างเนี่ยสามารถปลูกที่บ้านได้ไหมท่านผู้ชมเองอยากจะปลูกบ้างเนี่ยปลูกได้หรือยัง
ตัวร่างพรบประกาศ แล้วก็รอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็เป็นกัญชาเสรี เพราะฉะนั้นทั้งกัญชงกัญชาที่จะกลายเป็นเสรีทุกคนปลูกได้ แต่ว่าปลูกได้เหมือนกับมีกติกา
ค่ะ
ทุกคนปลูกได้ คุณมีหน้าที่หนึ่งต้องจดแจ้ง
ค่ะ
นะครับ สอง ในเรื่องของการผลิตเป็นสินค้าต่างๆเนี่ยก็มีข้อจำกัดข้อบังคับอยู่ อย่างหลักๆเนี่ยจะมีการกำหนดตัวสาร ที เอช ซี อยู่
ค่ะ
ว่าจะได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์
ปีนี้มั่นใจว่าจะมีรายได้เข้ามาและทำให้มีกำไรสุทธิถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
อย่างที่คุณวอบอกเนี่ยว่าในประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยคาดว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ อี อี ถึงเปลี่ยนปรับโครงสร้างเลิกธุรกิจพลังงานทดแทนมาทำกัญชาแทน
ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่พาชมโรงเรือนที่นี่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะรู้จักกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ขอบคุณครับ